สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหม่ำ จ๊กมกแตกหักยาว ลูกหยีจนย้ายวงดาราตลกชื่อดังอย่างยาว ลูกหยีเส้นทางก่อนจะมามีชื่อเสียงแบบทุกวันนี้ไม่ได้ง่ายเลยต้องมาเป็นเด็กวัดเพื่อบวชเรียนแล้วไปขายเครื่องใช้ไฟฟ้าจนได้มาพบกับพี่หม่ำซึ่งชักชวนมาเล่นตลกก่อนจะเป็นยาว ลูกหยีก็มีดราม่าในชีวิตมากมายเพราะเปลี่ยนวงถึงสองครั้งเพราะมีกระแสว่าจบไม่สวยกับหม่ำโดยเจ้าตัวได้เล่าว่าขายของในห้างตอนนั้นเจอศิลปินตลกหลายคนพี่หม่ำก็ชักชวนผมก็ไปทดลองไม่ได้เล่นตลกเลยไปเก็บชุดเก็บของเราเขินไม่กล้าขึ้นเวทีขนของอยู่ประมาณสี่ปีตอนนั้นเราเริ่มได้ขึ้นเวทีร้องรำทำเพลงบ้างนิดหน่อยคุณหยองลูกหยีตอนนั้นเขาออกจากคณะสีหนุ่มเชิญยิ้มพอดีมาขอผมกับพี่หม่ำให้ไปอยู่กับพี่หยองก็ได้มาอยู่กับคุณหยองอยู่เป็นสิบปีถามว่าทำไมลาออกจากคณะหยองลูกหยีเจ้าตัวกล่าวว่าเราก็คิดว่าอยากออกมาทำของตัวเองแต่ไม่รู้จะบอกพี่เขายังไงจนวันหนึ่งมีดราม่าหนักมากเล่นงานเสร็จผมกราบลาคุณหยองเลยบอกว่าจะขอลาพี่หยุดสักระยะหนึ่งผมอยากทำทีมตลกเองเล็กๆสักคณะคุณหยองก็อึ้งพูดอะไรไม่ออกแล้วก็มาโอบกอดผมไม่ได้ทะเลาะกันผมก็มาทำคณะเป็นของตัวเองก็ไปได้ดีมีงานก็เริ่มมีบ้านก็พอไหว
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ